เป็นโปรเจกต์ที่รอมาเนิ่นนานนะครับ แล้วก็ดีใจที่ วันนี้เหมือนแบบมันได้มันได้เริ่มต้นจริงๆ เรารู้สึกว่าพอวันนี้มี press con ปุ๊บมันได้เหมือนแบบ มัน official แล้วล่ะ มันกำลังจะเริ่มต้นครับ
ตอนแรกกดดันไหมคะภาคแรก กระแสตอบรับดีมาก
กดดันแต่ก็ สบายใจเพราะว่าได้นิวมาทำเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็ ก็เป็นนิยายของเมย์เหมือนเดิม แล้วก็ ก็เลยรู้สึกว่าก็สบายใจไปไปไปในระดับหนึ่งเลยครับครับ
โบใหญ่มาขนาดนี้แล้วค่ะคุณนิวยัง
ครับ
ครับ
ไงคะซีซั่นนี้
ซีซั่นนี้เหรอครับ เออถ้าพูดถึงฝีมือนักแสดงอ่ะน้องๆโตขึ้นกันเยอะมากๆอยู่แล้วแล้วก็จะได้เห็นการพัฒนาของน้องๆแต่ละคนที่ทั้งดราม่ามากขึ้นทั้งเล่นได้ละเอียดขึ้นทั้งความสามารถที่มากขึ้นของแต่ละคนด้วยรวมถึงเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างเข้มข้นมากๆเหมือนกันไม่แพ้ซีซั่นหนึ่งเลยฮะ
เหมือนที่ฟังมาเมื่อกี้เขาบอกว่าประมาณมันจะดราม่านิดนึงเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวด้วยอะไรแบบนี้
น่าจะหนักกว่าใช้คำว่าหนักกว่าละกันเรื่องจะหนักกว่าซีซั่นหนึ่งทั้งในส่วนของเอเองที่มีเรื่องเอ่อ
ใช่
ต้องเศร้าอยู่คนเดียวยังไงจะต้องคิดถึงเขาจะต้องคิดถึงตัวละครพีทอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ส่วนของฝั่งบ้านตินเองก็ก็หนักหน่วงเหมือนกันทั้งเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องอดีตและแถมมาเจอแคนอีกอะไรอย่างเงี้ยจากที่ปวดหัวเรื่องบ้านแล้วเจอแคนปวดหัวกว่าเดิม
อืม
อืม
การมารับบทผู้จัดครั้งแรกเป็นยังไงคะ
พี่ก้องเป็นยังไงบ้างครับหนักหน่วงเป็นอย่างที่คิดไหมครับ
จริงๆแล้วก่อนที่จะมาตรงเนี้ยครับผมก็มีแบบเปรยๆหาแบบ ก็มีเปรยกับพี่จ๋าโยซินีมีมีเปรยกับพี่แอนทองประสมอะไรเงี้ยครับก็แบบยากจังเลยครับพี่ผมแบบ อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ชินเลยอะไรต่างๆก็ยังยังเหมือนที่บอกบอกว่าผมก็ยังมีมีเป็นเรื่องตลกเล่าให้เขาฟังว่า ในชีวิตผมเพิ่งเคยได้ยินคำว่า treatment เนี่ยเพิ่งรู้มันแปลว่าอะไรเราเราเรานึกว่ามีแต่คำว่าบทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็ก็สนุกครับก็พยายามไปให้ทุกให้ให้ได้ทุกคิวครับก็ไปดูไปดูนิวทำงานด้วยไปดูเด็กๆเด็กๆเอ่อ เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีดื้อไหมครับมีดื้อไหมเพราะว่าด้วยความที่เป็นเด็กผู้ชายค่อนข้าง
ไม่มีเลยครับ
เกือบหมดเลย
เอ้ย
ไม่
ร้อนตัวแล้ว
อ่ะพี่ก้องมาพี่ก้องมาพี่ก้อง
ร้อนตัวแล้ว
เดี๋ยวคิวเรามาแป๊บนึง
เอ่อมีมีดื้อแบบ ดื้อไม่ได้ดื้อในกองแต่เป็นเหมือนแบบเราก็จะบอกว่าเอ้ย ซีซั่นสองแล้ว you โตขึ้นนะ you ไปออกกำลังกายหน่อย you เอ่อ ดูแลตัวเองตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบมีได้มาโหพี่ผมเรียนหนักมากเลยผมถ่ายนี่ด้วยผมอะไร
ไหนคะ
ข้ออ้างข้ออ้าง
จิ้มเลยค่ะพี่ก้องจิ้มเลย
ฮะ
ตอนนี้จิ้มได้เลยค่ะ
ฮะก็อยู่อยู่ไม่ไกลผมเท่าไหร่ฮะครับ ครับ
ไปทางเพิร์ธยังไงคะซีซั่นนี้ไม่มีคู่
ครับผม
ก็ ก็ค่อนข้างยากครับในการที่มาเล่นซีซั่นนี้ครับ ด้วยบทด้วย character ที่เปลี่ยนไปเพราะว่าอย่างซีซั่นหนึ่งเราอยู่กับพีทแบบนี้ครับแล้วซีซั่นสองคือพีทบินไปต่างประเทศ เราก็จะรู้สึก down แล้วก็แบบ อยู่กับเพื่อนเลยแบบนี้ครับมันแบบดราม่าขึ้นเยอะมากครับ
มันต้องดราม่าทั้งเรื่องเลยเหรอคะ
เกือบเกือบๆครับ แต่ก็มีรสชาติอื่นด้วยใช่
มันดูว้าเหว่ไหมคะไม่มีคู่อยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
ก็แอบว้าเหว่ครับ ครับผม
มาที่
มาฝั่งเราคู่บ้านเรา
มีนกับแปลนเนี่ย
ครับผม
ความ continue จาก ภาคแรกมาถึงภาคนี้มันจะ continue กัน
ก่อนเลย
มันก็ไม่ได้เชิง continue เนาะเพราะว่ามันก็มีการเล่าเรื่องใหม่ขึ้นมาด้วย ให้คนที่ได้เข้าใจมากขึ้น
ครับคือคือมันจะย้อนกลับไปเล่าตั้งแต่แรกสำหรับตินกับแคนนะครับ แล้วก็จะมีเส้นเรื่องที่ละเอียดมากขึ้น ลึกมากขึ้นแล้วก็ต่อจากตรงเดิมด้วย
ใช่ บางคนบอกว่าซีซั่นสอง happy แน่นอน
รอดูดีกว่า
รอดูดีกว่า
คนคาดหวังกับฉาก love scene ของเราสองคนมากนะคะ
ก็เป็น feel น่ารักน่ารักไป
อ่าครับผมน้องพี่เนาะ
ชอบแบบขอจูบจริงได้ไหมขอจูบจริงได้ไหมอะไรเงี้ย
แล้วให้ไหม
ให้ดิ
ให้ตลอด
เอาไปที่อีกหนึ่งคู่ที่ค่อนข้างจะเศร้าทั้งเรื่องเหมือนกัน
ครับผม
อันนี้ก็คือต้องร้องไห้แต่ อี พี หนึ่งเลยไหมไตเติ้ลกับ
ครับผม
เอานี่จะร้องไห้แล้วเหรอคะ
ไม่
ยังครับยังยัง
รีบจังเลยเรา
เราเศร้าเรื่องเราเศร้าสิเราเศร้า
ใช่ครับภาคแรกจะเล่าไปใน mood เศร้าๆ down ๆเพราะว่าตัวน้องต้าเขาเป็นโรคซึมเศร้า แล้วเขาจะมีความเกรงกลัวแบบพี่เขาด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าภาคเนี้ยภาคภาคที่แล้วเขาปลดล็อกกันไปละภาคนี้เราก็จะมา continue เรื่องต่อว่าจะเดินดำเนินในทิศทางไหนมากกว่า
มันเหนื่อยมากเขาการันตีว่าต้องดราม่าทั้งซีซั่น
ทั้งซีซั่นที่แล้ว
จ ริงๆ รู้สึกว่าซีซั่นนี้มันโอเคขึ้นเนาะ
ใช่ก็จะสว่างขึ้นเลย
รสชาติอื่นที่ไม่ใช่ดราม่าครับ
ใช่ครับผม
ไม่ร้องไห้แล้ว
ครับ
ไม่แน่เหมือนกันครับต้องติดตามอันนี้ครับผม
มันจะสมหวังได้ไหมคะพี่น้องเนี้ย
อุ้ย
ต้องรอลุ้น
ต้องรอลุ้นนะต้องรอลุ้น
ไอีกหนึ่งคู่ค่ะรักต่างวัยค่ะ
ในซีซั่นที่แล้วเราได้กันไปแล้วซีซั่นนี้เรามีสานต่อไหม
ซีซั่นนี้นะครับผมก็
ทำความรู้จักกันไปแล้วซีซั่นนั้นอันนี้น้องเขาไงได้เราเป็น
ครับผมดับตัว
อ่ะเราสามคนเลยเพราะว่าเราเป็นเครือญาติกัน
ใช่
เราเป็นเครือญาติใช่
พี่สะใภ้
เธอเป็นน้องสะใภ้
น้อง
เอาภาคแล้วมีสัมพันธ์ลึกซึ้งใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่แหละมีสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรไงต่อครับเรา
ก็ซีซั่นนี้นะครับผมเส้นเรื่องของเก่งกล้าเทคโนรวมถึงเทคนิคด้วยเนี่ยก็จะมีมากขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นผู้ชมทุกคนนะครับผมก็จะได้เห็นบทบาททางอารมณ์ที่มากขึ้น ความลึกซึ้งทางความคิด แล้วก็ ใช้คำว่าในอนาคตว่าสองคนเนี้ยเขาจะเป็นไปในทางไหนต่อครับผม
แสดงว่ามันลึกมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมลึกซึ้งค่ะลึกซึ้งค่ะลึกซึ้งค่ะลืมลืม
ลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมครับผมด้วยความที่จากซีซั่นแรกเนี่ยเก่งกล้ากับเทคโนก็ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่าว่าเก่งกล้าก็
เรียกว่าเผด็จศึกแล้วกันเรียกว่าเผด็จศึกกับเทคโนไปแล้วนะครับแต่ว่า
สมหวังสมหวัง
อ่ะสมหวัง
อ่า
สมหวังเทคโนไปแล้วนะครับผมแต่ว่าด้วยซีซั่นสองนะฮะเก่งกล้าก็ต้องมาอ่าพยายามแบบว่าเหมือนกับว่ามาขอกับเทคโนให้เป็นแฟนได้อย่างสมหวังจริงหรือเปล่าก็ต้องรอติดตาม
แปลว่ามือชงไม่จำเป็นแล้ว ได้เล่นไหมคะซีซั่นนี้ได้เล่นไหมคะ
ได้เล่นครับได้เล่นอยู่ครับ ก็มันจะมีความยากขึ้นระหว่างสองคนนี้ทำให้เราต้องชงให้มันแบบเข้มข้นยิ่งขึ้นไปอีก
แต่เราไม่มีแจมเนอะ
ไม่
ไปด้วยกัน
อ่ะน้องๆรุ่นใหม่
ครับผมเซตใหม่ก็จะมีอ่าตุนตุนกับก้อนหินคู่นี้ก่อนคู่นี้คู่นี้
เชิญตัวหน่อยค่ะ
อันนี้ก็เป็นพี่ชายของเจ้าตินนี่
เป็นเป็นพี่เหรอ
เป็นพี่ชายครับเป็นตัวที่ทำให้บ้านมี conflict กันในบ้านนี้อะไรเงี้ย conflict กินนม
ไม่ใช่ไม่ถาม
ส่วนส่วนส่วนเจ้าส่วนก้อนหินก็จะเป็นคู่ของคุณตุลเขาส่วนจะเป็นคู่เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันในซีรีส์ครับอืม
แล้วอ่ะทางด้านนี้ต้องคุยไหมคะสามี
ข้ามไปก็ได้
ไม่แต่มีใส่วิกมาใส่วิกจริงๆเป็นผู้ชายเหมือนกัน
คนเดียวในเรื่อง
อ่ะเป็นยังไงบ้างเราต้องมาอยู่ท่ามกลางผู้ชายอีกแล้วว่า รับบทหนักมาผู้ชายเยอะ
ชอบใครเป็นพิเศษ
ๆเออขยับไปขยับไปที่ไมค์หน่อยลูกพูดอ่ะเป็นยังไงบ้าง
เรายังไงบทบาทเราใน
บทบาทเราเป็นยังไงมือชงหรือมือตก
มือทั้งชงทั้งตบเองค่ะ
อืม
ก็
อยากเป็นซันนี่อ่ะ
เป็นหนูให้เป็นร่างนี้เลยนะ
อ่ะทั้งชงทั้งตบใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ประมาณเหมือนเหมือนเดิม แต่ว่าครั้งนี้เราจะ support เพื่อนมากขึ้นด้วยความแบบว่าบทของเออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความดราม่าใช่แล้วก็จะแบบ support เขาแล้วก็สร้างสร้างสีสันเสียงหัวเราะให้เขานิดนึงพยายามแบบช่วยเพื่อน
เขาเขินไหมอยู่กับผู้ชายเยอะ
ชินชอบเอาอีก
เอาอีกเอาอีก
อ่ะสุดยอดเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกับเอเนาะเออต้องยังไงคะเราสามคน tag team กัน
ก็ครั้งนี้ต้องรองรับอารมณ์เอมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับผม ก็คือเราเข้าไปด้วยอารมณ์ที่ดีกว่าเดิม แต่เราก็โดนอารมณ์ที่แรงกว่าเดิมกันมาอีกเช่นเคยครับ ก็ต้องรักเพื่อนมากกว่าเดิมคอย support
หรือไงจิ้นกันไม่ได้
ไม่ได้
เอาฝากแล้วกันค่ะให้พี่ก้องเป็นตัวแทนค่ะ
ครับก็เอิ่มฝากบังเอิญรักครับซีซั่นสองด้วยนะครับ ก็ทุกๆคนตั้งใจกันมากครับ แล้วก็เอิ่มอยากให้เห็นการพัฒนาของตัวเด็กๆ แล้วก็วิธีการนำเสนอตัวละครที่เขาเคยผ่านมาในซีซั่นหนึ่งว่าในซีซั่นสองเขาทำความรู้จักตัวละครนั้นลึกขึ้นยังไง แล้วก็บทบาทเป็นยังไง ตอนแรกแอบกังวลว่า เอ๊ะ ตอนแรกเราชินกับซีรีส์ feel good อันนี้แบบมีเศร้า มีมีดราม่า มีต่างๆเยอะ เอ๊ะจะเยอะเกินไปไหม แต่อยากให้ลองดูครับ มันจะทำให้แบบซีรีส์เรื่องนี้มันมี layer ของตัวบทเยอะขึ้นด้วยครับ แล้วก็ฝาก น้องๆเอ่อตัวละครใหม่ด้วยทุกๆคนด้วยครับ
ครับผมยังไงก็ต้องฝากซีรีส์บังเอิญรักซีซั่นสองด้วยนะครับ เพราะว่าทางทีมงานเบื้องหลังผู้กำกับหรือว่าทางนักเขียนแล้วก็พี่ก้องผู้จัดเองก็ตั้งใจมากที่จะให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่พวกเราทำได้เนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็รวมถึงนักแสดงทุกคนทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าคือ เราทุกคนก็พยายามมาอย่างเต็มที่มากๆจริงๆนะครับเพื่อซีรีส์เรื่องนี้ก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนกับที่เราเคยทำได้ แล้วก็ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นต่อไปเรื่อยๆครับผมก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับอ่ะทางไหนคุณว่าไปเลย
ใช่ครับผม ฝากได้ทาง วี ที วี ครับผมเท่านั้นนะครับ ช่วงเวลาวันพุธเวลาสองทุ่มตรงครับผม
เริ่มวันที่สองนี้นะครับผมครับผม
ได้ครับฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยฮะ